ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูแปลงนาอีกแปลงหนึ่งครับ ที่ท่าวุ้งครับ ลพบุรี แปลงนี้เป็นหอมปทุมนะครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วใช้ กิ่งทองใบหยกเหมือนกันนะครับ โอ้หอมปทุมโชลวงครับ
ตัวรวงไม่มีใบ
โอ้งามครับ ดูครับพี่น้อง ป้าโถ ดูครับดูรวงครับ อันนี้หวานใบหยกไปกี่รอบอะไก่
วันไปโยกไปสองรอบครับ
สองรอบ ฉีดกิ่งทองกี่หนนะ
ฉีดไปสี่หนครับ
สี่หนนี่ครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้วกี่วันแล้วเนี่ยข้าวอ่ะ
ข้าวได้ มันยังไม่เต็ม4 เดือนวันที่30ถึงจะเต็ม4 เดือน
ยังไม่เต็ม4 เดือนนี้นะครับ โอ้ยตอนแรกเจ้าของเห็นแบบว่า เหมือนจะไม่ได้ ไม่รู้รวงมาจากไหนครับตอนนี้ครับ นี่ครับข้าวหอมปทุมครับ โอ้หนาตึบ15 ไร่ครับ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง โอ้รอ กกรวงเนาะเหลือกกรวงยังเขียวอยู่ โอ้เสมอกันนิดเลย นี่ครับ ผลงานกิ่งทองใบหยก แปลงนี้ได้หมักไหม
หมักครับ
หมักเทนเดอร์ด้วยครับแปลงนี้มีข้าวเด้งไหม
ถ้าได้มีนิดหน่อยครับมีบาง
ข้าวดี มีนิดหน่อยแต่รอบนี้หายไปเลยครับ ไม่มีเลย ข้าวดีข้าวเด้งเอี่ยม มีแต่ข้าวดีครับดูครับพี่น้องโอ้โห สุดยอด ข้าวดีข้าวเด้งหายไปเหลือแต่ข้าวดีครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ15 ไร่เราจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวติดตามผลงานครับผม โอเคครับสวัสดีครับ